ธนาคารส่งอะไรมา จดหมายอะไรอะคะ ด่วนมาก
เออไม่มีอะไรหรอก
ทำไมมีเรื่องอะไรทำไมไม่บอกกันเลย
คือ เราไม่ได้จ่ายหนี้ธนาคารมา2 เดือนอะ นี่เราขายของพอได้เงินมาก็ซื้อของเข้าร้านอีก กลัวจะไม่มีของขายให้ลูกค้า แต่พอสิ้นเดือนได้กำไรมามันไม่เยอะพอที่จะจ่ายหนี้ แต่ยังไงเราก็ต้องซื้อของเข้าร้านอยู่ดี มันเลยวนลูปอะ
ทำไมมีเรื่องเครียดแบบนี้ไม่บอกกันเลยอะ
เราแค่อยากรักษาร้านป้า ให้ได้ด้วยตัวเองอะ เราทุ่มเทกับร้านนี้มากเลยนะ อยากให้มันดีขึ้น แต่พอมันจะดีจะดี มันก็ต้องมีปัญหาตลอดเลย นี่ก็เพิ่งเอาเงินไปรักษาค่าทำขวัญ ไหนจะเมาหมาที่มาแย่งลูกค้าอีก ตอนนี้เราก็ไม่รู้เราต้องทำยังไงแล้วอะ เราตันไปหมดแล้ว
มันยังไม่ตันไปหมดทุกทางหรอก มันต้องมีทางแก้ไขสิ แต่ว่าตอนนี้เรายังอาจจะยังคิดไม่ออก
แต่เราก็ลองทำทุกทางแล้วนะ นี่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถรักษาร้านปลาได้ไหม
คุณวาฬ อย่าลืมสิว่ายังมีแมวน้ำอยู่ทั้งคน แมวน้ำจะช่วยคิดหาทางออก คิดหาวิธีทางแก้ไขให้เอง อย่าเครียดสิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ถ้าเราสดใส สมองเราก็จะแล่นเนี่ยเราก็คิดออกเอง